งวดที่แล้วนะครับเลขฝ่ามือของเรานะครับให้9กับ7นะครับมาทั้ง97นะครับก็คือ977นะครับกับ77มันเข้ามาถึงนะทุกคนครับ42งวดแล้วใครชอบเลขฝ่ามือนะครับก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
รู้แบบนี้สั่งมาทานนานแล้ว กระดูกลั่น ปวดขา ปวดเข่า
ปวดขาปวดเข่าปวดมา2-3 ปีนี้นะ
พอนั่งปุ๊บมันปวดปวดมากปวดแบบทรมานอะ
หลานสาวซึ่งเป็นพยาบาลเอาไวต้าแคลมาให้น้าแก้วชิมค่ะ มันสดชื่นเดินได้คล่องขึ้น
เจอแล้วตัวช่วยที่ทำให้กลับมาทำงานได้ ตอนนี้กลับมาทำไร่ทำนาได้สบายๆ ยืนนานๆได้เหมือนเดิม รักษามานานก็ไม่หาย แต่พอได้มารู้จักไวต้าแคลกินทุกวันตามคำแนะนำ แค่เดือนแรกก็รู้สึกเลยว่าเสียงกรอบแกรบที่เคยมีมันลดลง ไม่มีเสียงกระดูกดังอีกต่อไป และอาการปวดเข่าก็ดีขึ้น ลูกค้าไวต้าแคลที่เปิดใจแล้ว ตอนนี้สามารถอุ้มหลาน ยืนรดน้ำต้นไม้ทำงานได้ทั้งวัน ไม่ปวดขา ไม่ปวดข้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่าแข็งแรงกว่าอายุ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก แนะนำเลยไวต้าแคลตัวนี้กินแล้วเห็นผลจริง ชีวิตดีขึ้นเยอะ สั่งเลยจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง
สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกคนเลยนะครับผม นะวันนี้เลขฝ่ามือซึ่งเลขฝ่ามือของเราเข้ามาแล้ว42งวดนะครับถามว่ารัฐบาลไทยนะครับงวดนี้มั่นใจไหมมั่นใจทุกคนครับเดี๋ยวเราทวนอีกนิดนึงนะทุกคนครับเลขฝ่ามือของเรานะครับเข้ามาแล้ว42ครั้งแล้วนะครับนะงวดที่แล้วนะครับเลขฝ่ามือของเรานะครับให้9กับ7นะครับมาทั้ง97นะครับก็คือ977นะครับกับ77นะครับหลายคนนะครับก็ไปเป็นแนวทางเนาะทุกคนครับสำหรับเลขฝ่ามือ นะครับมาเป็นแนวทางนะครับนะผมบอกแล้วนะครับว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเลขออกอะไรนะครับเลขฝ่ามือนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะหลุดงวดไหนนะครับแต่มันเข้ามาถึง นะครับ มันเข้ามาถึงนะทุกคนครับ42งวดแล้วใครชอบเลขฝ่ามือนะครับก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่างน้อยนะครับเป็นแนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวดผมย้ำอีกครั้งนะทุกคนครับเลขฝ่ามือนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะมา2ตัว เลขฝ่ามือนะครับมันจะมา1ตัวทุกงวดแต่ทุกคนช่วงเมย์เห็นไหมครับหลังๆผมจะให้ไป3ตัว งวดที่แล้วผมจำได้เลยครับว่าเลขฝ่ามือเนี่ยผมเด่นที่972ใช่ไหมครับ ผมเด่นที่972ครับหวยออก978พลาดไปแค่แต้มเดียวนะครับแล้วผมก็มั่นใจว่า9กับ7มาแน่นอน 1,000,000% ก็มาทั้ง9และ7อยู่ที่สมาชิกครับว่าจะให้ผมเลขฝ่ามือนะครับให้กี่เลข ถ้าสมาชิกจะให้อาจารย์คะขอเลขเดียวได้ไหม ผมก็ให้เลขเดียวได้ ถ้าสมมติว่าผมพูดถึง3เลขมันมีโอกาสมาทั้ง2ตัวผมพูดเลยผมก็หวังว่าอยากให้มันเข้าไปเรื่อยๆจริงๆนะครับ นะ อยากให้เข้าไปเรื่อยๆจริงๆนะครับแล้วผมก็มั่นใจว่างวดนี้จะเข้าอย่างแน่นอนนะครับส่วนงวดนี้ทุกคนครับผมเด่นที่0กับ4ผมเด่นที่0กับ4นะครับนะแล้วอีกตัวหนึ่งทุกคนครับ7กับ8อาจารย์ครับทำไมเด่นหลายตัวจังคะชอบกระจัด7กับ8คือเลขความฝันอาจารย์ทำไมฝันบ่อยจังเลยไม่รู้ครับผีมันเข้าฝัน นะครับผีบอกว่าผมฝันแต่เรื่องเดิมๆครับทุกคนครับครั้งที่แล้วผีจีนมาให้ผม8กับ9นะครับก็ออก87มาทั้ง2ตัวเลย นะครับก็ออก87นะครับ978เลยนะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับครั้งนี้นะครับทุกคนครับผีมาเข้าฝันผม บอกว่า วันที่16เนี้ย จะมีเลข7กับเลข8ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออก7อะไร8อะไรนะครับนะอ่ะ นะครับ นะ ส่วนงวดนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเลขฝ่ามือเป็นเลขอะไรครับพิมพ์คำว่า ฝ่ามือขึ้นมาให้หน่อย อ่ะมาเลขฝ่ามืองวดนี้ได้แก่อ่ะจริงๆนะ ผมเชื่อว่าเลขฝ่ามือทุกคนนะทุกคนน่าจะเห็นแบบ บ่อยๆแล้วแหละทุกคนครับเพราะว่า ผมมาฝันตั้งแต่วันพระใหญ่แล้วครับวันที่อะไรนะวันที่ออกพรรษา นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าสมาชิกก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับอ่ะ เลขฝ่ามือครับ คือเลขนี้ อ่ะ เห็นเป็นเลขอะไรครับ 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 ในต๊อกต๊อกกดเคาะหัวใจให้ครบ20,000นะอย่างนั้นไม่ได้ดูนะ ครับเห็นเป็นเลขอะไรครับเคาะหัวใจให้ครบ20,000เลยเร็วๆเห็นเป็นเลขอะไรครับ เห็นเป็นเลขอะไรครับ งวดที่แล้วนะครับให้97นะครับมา77นะครับกับ978นะครับมาทั้ง2ตัวนะเลขฝ่ามือนะครับอ่ะเห็นเป็นเลขอะไรครับ ดูดีๆนะ อ่ะมาจะเขียนให้หนึ่งรอบ ดูดีๆนะ อ่ะมา อันนี้ให้ดูครั้งแรกเลยเนี่ย ดูดีๆนะ ตัวแรกชัดมากนะทุกคนครับ ตัวแรกชัดมากครับ ชัดหรือยัง ผมถามอยู่อย่างหนึ่งถ้าชัดพิมพ์ชัด ถ้าไม่ชัดพิมพ์คำว่าไม่ชัด งวดที่แล้วทุกคนครับเลขฝ่ามือของเรานะครับผมเขียนให้9กับ7เนาะมา7 7แล้วก็7แล้วก็9 7 8นะครับมาทั้งบนทั้งล่าง ตัวแรกครับทุกคนครับที่ทุกคนเห็นด้านบนเป็นเลขอะไรครับตรอบ ด้านบนที่ผมเขียน เป็นเลขอะไรครับเนี่ยก้อนเนี้ย ตอบครับทุกคน เนี่ยก้อนเนี้ยครับเห็นเป็นเลขอะไรครับ เห็นกันเป็น5จริงๆหรอ ครั้งที่แล้วผมเขียนเป็น9นะ9มาอยู่หลักร้อยนะครับ ผมเห็นเป็น8ครับ นะครับ ผมเห็นเป็น8นะครับด้านบนนะผมเห็นเป็น8ครับ8ทุกคนครับอย่าลืมนะครับว่า8กับ3ตัวเดียวกันครับ นะครับเห็นไหม มันคล้ายๆเลข3เหมือนกันนะทุกคนครับ ใครจะมองเป็น5ก็ได้ทุกคนครับ5ก็ไม่ติดนะครับแต่บอกเลยว่าถ้า8ไม่มา3โผล่ นะครับ8ไม่มา3โผล่ครับ ตรงกลาง ตรงนี้ มาทุกปีเลยครับ เห็นเป็นเลขอะไรครับ ตรงกลางโบโบ อะไร ตรงกลางโบโบ0ครับ ตรงนี้ อะไรครับ ตรงนี้อะไร ด้านล่างสุด ตัวที่3คือเลข7ครับ7ครับทุกคน7หรือ1ก็ได้นะครับสมาชิกจะซื้อ81ก็ได้นะ81ก็สวยนะ เห็นเขาบอกว่าอะไรนะอายุหลวงพ่อศิลาเหรอทุกคน81ก็สวยนะแต่ผมเดี๋ยวผมจะเขียนเยอะเกินไปทุกคนเอาแค่นี้พอเพราะฉะนั้นทุกคนครับเลขฝ่ามือ วันที่16ตุลา2568คือเลขตัวเลขนะ8ครับ เหมือนที่ผมบอกกับสมาชิกเลยครับทุกคนครับทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับเลขนี้มาบ่อยๆครับ ตัวที่2ครับผมพูดบ่อยมาก เพราะว่าผมฝันเห็นจับอุจจาระตัวเองแล้วผมก็ฝัน นะครับบ่อยมากทุกคนครับที่มีเลข0ผมก็เลยรู้สึกว่างวดนี้ก็ยังชอบ0 0งวดนี้เด่นทั้งเหนือและใต้ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ชอบแต่อย่าลืมนะทุกคนครับถ้า8ไม่มา3มานะครับเพราะว่าตรงกับเลขฝ่ามือ อาจารย์51สวยไหมสวยนะครับใครจะซื้อเลข5กับเลข1ก็ได้นะทุกคนครับงวดนั้นผมเคยเขียนอย่างนี้มันออก51เนาะ นะครับซื้อได้เหมือนกันนะครับใครจะมองเป็น1ก็ได้นะทุกคนครับมามองได้เหมือนกัน นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ผมเห็นเป็นเลข7ผมเห็นเป็นเลข7ครับ ผมก็ยังมั่นใจทุกคนครับว่างวดเนี้ย7จะมาอีกก็ออกพรรษานะครับปู่ก็ให้โชคเนาะ ส่วนงวดนี้นะครับ ผมก็ยังรู้สึกว่าผมชอบ เลข8เลข0แล้วก็เลข7 807มาให้ทุกคนเห็นแน่นอนอย่างน้อย1ตัวแต่ส่วนตัวเลขที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ ชอบเลข0นะครับผมชอบเลข0นะครับส่วนตัวนะผมชอบเลข0ครับเพราะว่าฝันว่าตัวเองจับอุจจาระตัวเองนะครับเขาให้0มาผมก็เลยคิดว่างวดนี้0เด่น
ไวตาแคลแคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวตาแคลแคลเซียมบำรุงกระดูก Line @vitacal9 หรือโทรไปที่ 080 142 2452 ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากอาจารย์ ฝากด้วยนะครับ